น่ะเห็ดอีหยังน้อพี่น้องพุ่นน่ะมาขาวมางามคักแต่พุ่นน่ะดอกจุ่มๆเกิดขึ้นบักหลายเลยได้นี่นะเขากำลังสิเกิดพี่น้องเป็นหลืบเป็นหลุดว้ายพุ่นน่ะ แม่นเห็ดอีหยังน้อเจ้าแม่นเห็ดอีหยังน้อ ต้องถามผู้ใดป้าเอ็มพวกน้องทายอกทายาพุ่นตัวพุ่นน่ะ ปาดอันหนังสือเจ้าของก็มีอยู่ดอกแต่ว่า อันพ่อใหญ่สิบ่ให้กินแล้วแต่คนบ่ยืนยันนะ มึงเนี่ยหอมอีหลีได้พี่น้องหอมหวดหวดเตะดังยาวๆมากพุ่นละ นี่มันสิเป็นลักษณะนี่นะ พอน่ะฝนก็ตกยาวๆมากพี่น้องเอ้ย มาถ่ายสวนได้นี่พี่น้องฝนก็ตกแต่ว่าข่อยพ้อเห็ดข่อยก็เลยแล่นเขามาเบิ่งหาพี่น้อง ย่างมาเก็บเห็ดอันนั้น โอ้นี่มาถ่ายสวนอีกแล้ว มันเห็ดเกิดหลายเนาะจักว่าสนิทใดเป็นสนิทใดข่อยอยากย่างไปอยู่แต่ว่าบางหันข่อยได้ยินเสียงปืนต้มโลดแต่ว่าจักอัน มาแต่ทางใด ก็สิทางอันบ้านเขานั่นล่ะแต่ว่า เฮาก็อันนี้นะโอ้ยดอกอันนี้ก็หลายหลาย พุ่นน่ะเห็ดอันอ๋อพี่ เห็ดกวางเห็ดเกิงเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ มันสิเป็นรสชาติแนวใดเนาะมันสิคืออันนั้นบ่ นี่เห็ดดอกน้อยๆแดงๆก็หลาย ดอกน้อยๆเหลียงๆนี่ ป๊าดพุ่นน่ะหลาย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 พี่น้อง หลายอยู่พ่อใหญ่ว่าจะไปเลิกเด้อซั่นเลิกบ่เลิกข่อยก็มาสุดอันป่าและล่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าวมาเด้อแม่ใหญ่อันนั้นว่าซั่น สิฟ้าวจังไดล่ะมาฮอด หม่องเห็ดแล้วก็สิเลาะเบิ่งซะตัว แต่มันมายิ่งอีหยังเปิ่งๆปางๆอยู่ ตีนต่ำกันอุดพุ่นน่ะเห็นบ่พลังมหาศาล ตีนตำเสาตุ่มโลด ตีนตำกออันนี้ อึ๊บ อึ๊บโอ้ ฮ่า มือคาดกล่องซื้อๆพุ่นนะ <laughs> คุยอีกถ้ามือบ่คาดกล่องบ่ก็ตีนต่ำลงโลดได้นี่เดี๋ยวให้มือใดฝนบ่ตกเดี๋ยวข่อยสิมานำเจ้า โพนอีหยังน้อนั่น ย่างไปเบิ่ง กัน มันบ่มีฮั้วก็จั่งซี้แหล้วพี่น้อง ข่อยก็บ่อยากอันนี้ปานใดเด้ ข่อยอยากเฮ็ดฮั้วอยู่ แต่พ่อใหญ่ว่าให้สัตว์เข้ามา สัตว์ก็แม่นอยู่มันเข้าได้อยู่ เฮาก็บ่ปิดเบิดแหล้วเนาะ แต่ว่า ที่สำคัญมันอันนั้นนะพี่น้อง ย้านอันนั้นนะ มึงนะเห็ดอันนี้มึงนะ ว้าย เห็ดตะปะตะแปะอัน เห็ดสีนี่คือหลายแท้ เฮ้ย จักแม่นเห็ดอีหยัง ข้อยเห็นเขาเจ้าเก็บกินอยู่เด้ คือหน้ามึงนี่บ่ เออ แดนไปนี่ สีขาวสีแดง โอ้ ข้อยคืออยากพ้อเห็ดอัน เห็ดปีกเยี่ยวปีกเยี่ยวนะ ข้อยอยากหลาย แต่ว่าบ่พ้อ อยากอัน ตัดอัน เห็นบ่ ตัด ถ้าข้อยบ่ตัดไปมันข้อยก็สิย่างไปบ่ได้บัดนี้ หม่องจั่งซี้นี่ มันหก เป็นตาตัดอยู่เด้ เดี๋ยว ข้อยสิอยากอันนั้นอยู่ อันตัดอัน นี่แหม ให้ถ่ายคลิปให้มันแล้วก่อนนะพี่น้อง ข้อยสิตัดอันนี้ ก่อนไม้ไผ่หม่องนี้ บ่ตัดมันก็ขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ว่าอย่าไปดนเด้อ ว่าซั่น เบิ่งวิวในป่าก่อน เบิ่งวิวในป่าถ่าพี่น้อง เอากัน จวดกัน จวดจักบาทกันดู มองหาเห็ดข่อยเนาะพี่น้อง ก็ฟังข่อยเว้าเอานำเด้อ ข่อยก็จะเฮ็ดมันแปลกเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยมานี่แล้วข่อยก็สิอันไปทางพุ่นเด้บัดพี่น้อง ไปทางพุ่น หน้าบ้านพู้น ป่าหน้าบ้านพุ่นเด้บัดนี้ ไปให้มันเบิด มาหาถ่ายเอาคนละคลิป คนละคลิปสองคลิป เข้าป่าทั้งคลิปก็ต้องถ่ายนี่ ก็ได้พ้อเห็ด พ้อเห็ดก็ได้ไปถามหมู่เพิ่น เห็ดอีหยัง เทื่อผู้เพิ่นฮู้เขาเจ้าก็บอก เขาเจ้าก็บอกดีดีดอกพี่น้อง ผู้เพิ่นมาอยู่ก่อนน่ะเนาะ เออ บอกเด้อ ชื่อนั่นชื่อนี่ กินได้บ่ พวกป้าเอ็มเนาะ พวกป้าเอ็มน่ะ น้องพญาอีหยังซี้นะ พวกเขาเจ้ามาอยู่ก่อน เขาเจ้าก็บอกเฮา ฝนตกได้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง ฝนตกก็สิได้เซิญเมียล่ะ ฟังข่อยเว้าไปแล้วพี่น้อง มึงเนี่ย ต้นนี้ข่อยก็จัดการมาให้ได้ดอก มันอันนั้นน่ะ มันใหญ่โพด พ่อใหญ่เอิ้นแล้วข่อยได้ยินเสียงแว่วๆ พู้น ฝนตกแฮงเด้พี่น้อง เฮ้ย สิได้ฟ้าวขึ้นไปแล้ว จั่งสิมาใหม่ดอก ถ้าเป็นแนวนี้ ไปก่อน อย่าเพิ่งตกได้ไหมล่ะ <laughs> ห้ามไปก่อน ไปก่อน เนี่ยเบิดแล้วเด้ พอไปก็ยาวๆ โอ้ ก็ยัง มันหักเนาะ เดี๋ยวฉันจะมาใหม่นะ อาจจะเป็นพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ตรงนี้ฉันมาแน่ละ มาถ่ายคลิปพี่น้อง เข้าป่ามาหาสำรวจแล้วก็มา ได้คลิปนำ ถ่ายของถ่ายคลิปไปนำ ก็ดีเนาะ สิได้กลับไปเก็บเห็ดได้บัดนี้ ไปพ้อไว้หั้นนะ เห็ดอันนั้น เห็ดนางรมข่อยนั่น เห็ดอีหยังนั่น อีหยังล่ะ อาล่าอยู่นั่น เห็ดคือกันบ่ โอ้ย เห็ดอันนั้น เห็ดกวาง มันสิคือรสชาติแนวใดนอ มันสิเป็น มันสิแซ่บคือเห็ดปวกบ่ ลักษณะเขาคือเห็ดปวกค่ะแต่พี่น้อง เออ คือเห็ดปวกนี่แหละแหม ทั้งดอกเขาทั้งอะไรต่ออะไร คือเห็ดปวกนี่ ลักษณะเขานั่น โอ้ มันก็ม่วนคือเขาเจ้าว่าอีหลีตัวละเข้าป่าพี่น้องเนาะ ได้เข้าป่าข่อยบ่ได้เข้าข่อยก็นอนบ่หลับ เพราะอย่างนี้ว่าโอ้แม่เฒ่านี่ว่าซั่น เออพี่น้อง แบบมันได้เลาะป่าได้ออกกำลังกายนำเนาะพี่น้องเนาะ ให้ข่อยเลาะแน่เถิน ใช้เวลาอยู่นี่ก็เกือบ2 ชั่วโมงแล้วป่าเนี่ย บัดนี้สิได้อวยไปป่าหน้าแล้วบัดนี้ ลูกเต้าข่อยฮ้องนำสวดๆ หมายถึงหมาเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่นั่นบ่ลงมาเก็บเห็ดซอยนะเนาะ กะต่านี่ก็หลาย พุ้นน่ะ เห็ดนางรมพี่น้อง